จากการดูภาพยนตร์เรื่อง The Intouchables สองพันสิบเอ็ด สามารถสรุปข้อคิดสำคัญได้ สิบ ประการดังนี้ คุณค่าของมิตรภาพเหนือกว่าฐานะและสภาพร่างกาย ภาพยนตร์แสดงให้เห็นว่ามิตรภาพที่แท้จริงไม่ขึ้นอยู่กับความแตกต่างทางสังคมหรือข้อจำกัดทางร่างกาย ฟิลิปคือคนรวยที่พิการ และดริสคือคนจนที่มีประวัติอาชญากรรม กลายเป็นเพื่อนสนิทกันได้ด้วยความเข้าใจและเคารพซึ่งกันและกัน ความเมตตาคือสิ่งสำคัญที่สุด ดริสไม่ได้ดูแลฟิลิปเพราะหน้าที่ แต่เพราะความเห็นอกเห็นใจและความเมตตาที่แท้จริง เขาปฏิบัติกับฟิลิปในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่คนพิการที่ต้องได้รับความสงสาร การยอมรับข้อบกพร่องของตนเองและผู้อื่น ทั้งฟิลิปและดริสต่างมีข้อบกพร่องในชีวิต แต่พวกเขาเรียนรู้ที่จะยอมรับและใช้ชีวิตอยู่กับมัน ฟิลิปยอมรับความพิการของตนเอง ส่วนดริสก็ยอมรับความผิดพลาดในอดีต ความสุขที่แท้จริงคือการได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ฟิลิปเคยจมอยู่กับความเศร้าและความรู้สึกไร้ค่า แต่หลังจากได้เจอคนอย่างดริส เขากลับมามีชีวิตชีวา และสนุกกับสิ่งต่างๆรอบตัวอีกครั้ง แม้จะต้องเผชิญกับข้อจำกัดทางร่างกาย การให้โอกาสคนอื่นคือการให้โอกาสตัวเอง ฟิลิปให้โอกาสดริสทำงานดูแลเขา ทั้งที่หลายคนมองว่าดริสเป็นคนไม่มีอนาคต แต่การตัดสินใจครั้งนี้กลับเปลี่ยนชีวิตของทั้งคู่ไปตลอดกาล บางครั้งเราก็ต้องการใครสักคนที่จะผลักดันเรา ฟิลิปต้องการคนอย่างดริสที่กล้าพูดตรงไปตรงมาและปฏิบัติต่อเขาเหมือนคนปกติทั่วไป ทำให้ฟิลิปกล้าที่จะทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน ความตลกคือยาวิเศษ ภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้ความตลกเป็นเครื่องมือในการเยียวยาจิตใจและสร้างความผูกพันระหว่างคนสองคน ดริสใช้มุกตลกเพื่อคลายความตึงเครียดและทำให้ฟิลิปยิ้มได้แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก อย่าตัดสินคนจากภายนอก การตัดสินคนจากรูปลักษณ์ภายนอก ประวัติ หรือฐานะทางสังคมเป็นสิ่งที่อันตราย ดริสดูเหมือนคนร้ายกาจ แต่เขามีหัวใจที่งดงามและมีความรับผิดชอบ ความรักและความผูกพันที่เกิดจากความเข้าใจกันและกัน ความสัมพันธ์ระหว่างฟิลิปและดริสไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเจ้านายลูกน้อง แต่เป็นความผูกพันที่เกิดจากความเข้าใจ ความห่วงใย และการเติมเต็มซึ่งกันและกันในสิ่งที่อีกฝ่ายขาดหายไป คุณค่าของชีวิตไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เรามี แต่อยู่ที่สิ่งที่เราเป็น แม้ฟิลิปจะร่ำรวย แต่เขาไม่มีความสุข ในขณะที่ดริสไม่มีอะไร แต่กลับมีความสุขกับสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัว ภาพยนตร์สอนให้เราเห็นว่า ความสุขที่แท้จริงมาจากตัวตนและทัศนคติของเราเอง ไม่ใช่